มาดูสาวๆถ่ายรูปนะครับเช้านี้ที่ไหนนะเราอยู่ที่ไหนนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วที่เราอยู่เขาใหญ่เนี่ย
วันที่14ค่ะ
วันที่14ค่ะ
บนห้องข้อมูลเขาใหญ่ค่ะ
ดูแฟชั่นในธีมซาฟารีของสาวๆวันนี้นะคะเป็นแฟชั่นแบ่งกลุ่มกันนะคะมีทั้งเสือดาวนะคะเสือดาวชาวนา งูเหลือม
ต่างๆ
นะคะเสือดาวอัญชิลีถักเปียนนะคะเสือดาวเสือสาว
นางเมย์เป็นนกแก้วค่ะดูตาดู
แล้วก็เป็นนกแต่เป็นนกแก้วนกเงือกก็มีนะคะเราอยู่ในซาฟารีนะคะ
ใช่ค่ะ
เก้งกวางชะนีผาละมั่งเต็มไปหมดเลยมีเสือดาวชาวนามีก็มีหมดเลย
แต่งตัวไม่เข้ากับนางงามเลย
โอ้ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวค่ะ Bangkok ค่ะ tourist ค่ะ tourist tourist โอเค tourist
มาถ่ายค่ะ
tourist ค่ะ Hi tourist tourist
เนียนๆอยู่ได้ป่ะพี่
เออได้อยู่ฮัลโหลแบงค์ฮัลโหล gorgeous ว่ะ ฮัลโหล gorgeous เอาแม่ปุ้ยมาแล้วทุกคนอยู่ในความสงบนะคะ คุณแม่มาอยู่ในความสงบนะคะ นี่ ดูอุ้ยฉันเจองูเหลือมด้วยเธออนาคอนดาก็มีนี่ ฉันเจองูเหลือมค่ะไม่ก็นะคะ อูลี่ ลูกเสืออูลี่อนาคอนดาก็มีนางมีมี่มานี่จัดแถวกันอยู่นะฮะ
โอ้ยดูเอลซ่าสิแย่งซีนสุดเลย
เอลซ่าสีเขียวไปแต่งตัวเป็นเถาวัลย์นะคะ
มวนเขา
นี่ ขปุนก็แอบซับอยู่ตรงปลายชายกระโปรงเป็นเสือสาว แม่ปุ้ยมาแล้วหนึ่ง แม่ปุ้ยจะมาแล้วนะครับเป็นธีมถ่ายรูปที่ซาฟารีวันนี้ไม่ใช่ซาฟารีสิถ่ายบนรถไอ้นี่ มดจะปีนแล้วมดจะปีน
3 คันนะกระจายกัน3 คัน
กระจายกัน3 คัน
อยากถ่าย TikTok เลยอ่ะ
ถ่ายเลยลงไปเลยนี่กำลังดีลงเลยเราไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนี้นี่ เราไปดูนี่
มีเสืออีกแล้วอ่ะ
โอ้มีเสือมีงูเหลือมนะฮะแต่งซาฟารี นางมิมมี่นี่โอ้
อันนี้เด่นเลยอ่ะ
เด่น อันนี้เตรียมอะไรครับหมิวพีเสื้อหนูเตรียมอะไร ป่ายูนิคอร์นเก่งไปเรื่อย
ยูนิคอร์นก็มา
มีทั้งควานช้างก็มีนะคนคุมสัตว์
ควานช้างเหรอนั่น
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็มีหมดเลย <laughs> ตีมนี่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นี่ สวยๆจะเสร็จหรือยังผู้จะมาแล้ว
ถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายให้ มุมนี้ตรงกลางได้เลย สุดยอด สาวๆระวังรถลูก
ค่ะ
อ่ะกลุ่มสุดท้าย ไป เคลียร์กันเลย เออ โอเค สาวๆกระจายออก
ตามธีมนะฮะตามธีม ตามธีม
ให้เหมือนว่าเป็นแคมเปญสุดท้ายของชีวิต เออไปด้านหน้า
ซาฟารีธีมซาฟารีนี่
เด็กๆแม่ปุ้ยมีเรื่องจะบอกด้วยนะ เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะที่จะมาให้รางวัลก็สำหรับแม่ปุ้ยก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ นั่นก็คือเดี๋ยวจะดูก่อนว่าเราจะให้กับ popular แพงเท่าเกือบเท่ารถเลยนะ คือจะเป็น popular vote หรือสำหรับ ใครดี อันนี้เดี๋ยวให้ประชุมกันก่อน นั่นก็คือ พี่โรดและพี่จิเฮียพี่จิค่ะสองท่านเนี้เป็นเจ้าของที่นอนลินคอน
อืม
ซึ่งที่นอนลินคอนที่จะมอบมูลค่า ราคาขายไปชมโชว์รูมกันนะลูกที่โชว์ดีซี ที่อะไรนะเรื่องอะไรนะ CDC โชว์ดีซีฉันจัดประกวดนะ ที่ โชว์รูมเขาและทุกคนก็จะเห็นว่ามันมูลค่า 300,000 บาท
โอ้
ที่นอนที่มูลค่า 300,000 บาทนั่นคือเป็นที่นอนที่ตอบสนองสุขภาพการนอนของเราอย่างที่สุด เดี๋ยวก็ลองดูว่าใครจะได้ไป
อ่ะปรบมือปรบมือปรบมือครับปรบมือ
รถไหมอาร์ตี้รถนะ
เลิศมากค่ะ
แต่วันนี้จะมอบ
ปีหน้าหนูอยากประกวดเลยคุ้มมากเลยพวกโทน่ะ กับข้าวก็เยอะที่เที่ยวก็เยอะ
มีหมอน
ห้ากลุ่มมาลูกตัวแทนหนึ่ง
ตัวแทนทีละกลุ่มไปเร็ว อัญชลีเป็นตัวแทน โอ้โทษค่ะคุณแม่ อันนี้เป็นพี่อาตีก่อนลิงคอนนี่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 
นี่ปกติเราขายใบเท่าไหร่คะ
อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทนะลูก แล้วให้ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวตามไปให้ที่โรงแรม เพราะฉันขี้เกียจหอบให้พวกเธอละ
ขอเพิ่มให้พี่เลี้ยงด้วยได้ไหมคะ เราให้พี่เลี้ยงด้วยนะคะ
วู้
ไม่ใช่
<laughs> เออ
อ่ะตัวแทนหมู่บ้านเชิญค่ะ
One two three
อ่ะพี่เลี้ยงที่นี่พี่กุ้งถ่าย
Boom one two three boom เลิศ
วันเดือน
เดี๋ยวให้เอาเฉพาะ
แป๊บนึงกล้องพี่อาร์ตี้หน่อยเร็วหนึ่งสองสามบึ้ง
เออ
ที่ไปลงเพจสวยๆ อ่ะสาวๆ เราก็เต้นลีลากันละหนึ่ง
อ่ะทุกคนทุกคนโฟกัสกล้องนะคะ ยิ้มหน่อยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
เอาเพื่อนๆขยับเข้ามาใครไม่ติดเฟรมอดได้เร็ว
<laughs>
อ่ะโค้งโค้งมาลูกโค้งโค้งมาโค้งมา
สาว เออโค้งมาลูกโค้งมา อยู่กับเพื่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาเข้ามา
ๆสะพานโค้งอ่ะ เออ น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวพี่อาร์ตี้ซูมใกล้ๆให้อันนี้ไป ไป เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่าปิดไลฟ์ปิดวิดีโอไลฟ์ว่าปิดวิดีโอไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่ร้านเป็นลาวเลยไปแล้วสวัสดีครับ